แม้ว่าจะทำให้แฟนๆ ดีใจนะคะ เมื่อสี่สาววง SISTAR เกิร์ลกรุ๊ประดับซูเปอร์สตาร์ของ K-POP นี่ไปรวมตัวกันที่มาเก๊าเพื่อถ่ายทำ MV ตัวใหม่ในรอบ 1 ปีค่ะ แต่ MV ตัวนี้กลับกลายเป็นผลงานสุดท้ายของสี่สาว เมื่อทาง Starship Entertainment ออกมายืนยันว่า SISTAR นั้นได้ตัดสินใจยุบวงนะคะ หลังจากพวกเธอนั้นไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดค่ะ สมาชิกทั้ง 4 ของ SISTAR นั้นแสดงความเสียใจและก็ขอบคุณแฟนๆ นะคะ ที่ให้กำลังใจพวกเธอมาตลอด 7 ปีที่ผ่านมาโดยต้นสังกัดค่ะได้ปล่อยตัวอย่าง MV เพลงสุดท้ายในชื่อ Lonely เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยซิงเกิลนี้ก็จะวางจำหน่ายนะคะ ในวันที่ 31 พฤษภาคมค่ะ การยุบวงของ SISTAR นี่ก็ทำให้จำนวนเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นที่ 2 นะคะ หรือเกิร์ลกรุ๊ปที่แจ้งเกิดในช่วงยุค 2000 นั้นแทบจะสูญพันธุ์ไปจากวงการค่ะ โดย 2 ปีนี้นะคะมีวงดังๆเนี่ยโบกมือลาแฟนๆ ไปแล้วมากมาย ทั้ง 2NE1 KARA T-ara Spica Rainbow 4 Minute และ Wonder Girls ค่ะสาเหตุที่ยุบวงกันถี่ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละวงเขาแจ้งเกิดไล่เลี่ยกัน และกฎหมายเกาหลีนะคะเขามีการห้ามค่ะเซ็นสัญญาเกิน 7 ปี เมื่อถึงวันหมดสัญญานะคะ แล้วก็ไม่มีการต่อสัญญาก็จะต้องยุบวงไปโดยปริยาย ซึ่งในวงการเขาเรียกการยุบวงแบบนี้ว่าคำสาปสัญญา 7 ปีค่ะ แม้ว่าหลายๆคนเนี่ยจะเชื่อว่าชื่อเสียงของ SISTAR เนี่ยจะทำให้พวกเธอทำลายคำสาปดังกล่าวไปได้นะคะ แต่เพราะว่าเกิร์ลกรุ๊ปที่กลับมากี่ครั้งเนี่ยก็ยังสร้างความฮือฮาได้เสมอค่ะ พร้อมสถิติน่าทึ่งนะคะ อย่างเช่นการส่งเพลงติดอันดับ1ถึง8เพลงติดต่อกัน หรือแม้แต่เพลงจากยูนิตพิเศษอย่างมาบอยค่ะ เพลงนี้ถือว่าดังในบ้านเราเป็นอย่างมากจนทุกวันนี้นะคะ เกิร์ลกรุ๊ปที่จะหมดสัญญาลงในปีนี้ค่ะ ก็ถูกจับตามองว่าจะแยกย้ายอย่างรวมถึง Miss A นะคะ วงของนางเอกสาวคนดังซูจีที่ไม่ออกเพลงใหม่มานานถึง 2 ปี แถมสมาชิกยังลาออกจนเหลือเพียงแค่ 3 คนเท่านั้น อีกวงก็คือ Nine Muse ค่ะ วงนี้ก็มีข่าวออกมาว่าสมาชิกเนี่ยนะคะออกจากวงถี่กว่าการออกเพลงใหม่ ไปจนถึงแม้แต่สัญลักษณ์ของกระแสเกาหลีฟีเวอร์อย่าง Girls' Generation ก็เข้าข่ายน่าห่วงนะคะ เพราะถึงแม้วงจะมีการต่อสัญญาเมื่อปี 2014 แต่สัญญาครั้งนั้นก็มีอายุแค่ 3 ปี ทำให้สัญญาของวงนั้นจะหมดลงในปีนี้เช่นกันค่ะ